ไม่มีทางเลือกแล้ว
ไม่มีแล้ว ไม่มีทางเลือกแล้วนะ
เออให้
แต่ดูแล้ว
พระเอก
มึงเลือกเนี่ยเออ
ถ้าหากว่าเราได้อีกสองคนนี้ไปนะ
ทำไม
มันคงลือทั้งหมู่บ้านอะ
หรือว่าอะไร
คง
อะไรอ่ะ
คง ทำไมมันลือยังไง
มีผัวเป็นตัวเป็นตนแล้ว
อืม
คงจะตอแหลซัดเลยละ
บ้ากูปรึกษากันเฉยๆเนาะ
เอาก่อนเลยเอาก่อนเลย
เอาอย่างนี้ละกันกูขอก่อนนะเดี๋ยวกูจะเอาก่อนเลย เธอ
อ๋อฉันเหรอคะ
จ้า
มึงอ่อยเลยอ่อยให้เต็มที่
อ้าว
โอ้แม่คิ้วโกงหุ่นเหมือนโอ่งมังกร
โอ๊ย อย่าแซวเล่นอย่างนี้สิคะ
จะ
มันไม่ดีไม่ดี
จะปาดหัวคิ้วกูอยู่แล้ว
หนูล้อเล่น
จ้า
นี่มาทางนี้ค่ะมารอเล่นกันตรงนี้
ตัวเอง
ไม่เคยเจอผู้ชาย
น่ารักอ่ะ
ดูไว้แม่ดูไว้อยู่หน้าทีวีก็ต้องดูไว้
ค่ะแม่
เอ้ย
ผู้หญิงรักงวนสงวนตัวอย่างนี้หายากนะ ตัวเอง
กุลสตรีผู้หญิง
เคยเจอผู้ชายจัง
สุดยอดดูไว้นะแม่นะมีหลานสอนหลานมีลูกสอนลูก ตัวเองไว้อยู่เว้น
อุ้ยเธอเป็นไรไหมอ่ะ
นี่ถึงก็ลอยเลยเหรอ
โอ้โห นี่กูถีบมึงไม่กระทบกระทานบ้างเลยหรือไง
ไม่อ่ะ เธอนี่
เบาๆหน่อยนะ
จ้า
ไม่ต้องกระดิกกระดิ่งมาก
หนูเขินค่ะพี่เขินค่ะ
ไม่ต้องเขินมากนะจ๊ะ มีชื่ออะไรเหรอจ๊ะ
หนูเป็นครึ่งไทยครึ่งญี่ปุ่นค่ะพี่
ไม่ใช่ครึ่งบกครึ่งน้ำใช่ไหม
เฮ้ย คนค่ะคน
คนนะจ๊ะ
คนจ้า
มีชื่ออะไรจ๊ะ
ยูมิสกะแบดะ
โอ้โห ทั้งแบทั้งดะยังมองไม่เห็นเลยงามขาบังมิดเชียวนะ
เธอนี่แซวเล่นอย่างนี้อยู่เรื่อยเลยอ่ะ
ล้อเล่นกันแรงอ่ะ
กลางหน้าผากูอีกแล้ว
หนูล้อเล่นค่ะพี่
หยอกเล่นนะจ๊ะ
หยอกเล่นนิดนึง
จ้า
อุ้ยพี่คะ
จ๋า
ทำไมช่วงนี้พี่หน้าตอบจังอะคะหนูแนะนำนะคะพี่ไปฉีดโบท็อกหน้าจะได้เต่งตึงค่ะพี่
น้องไม่รู้อะไรซะแล้ว
ทำไมคะ
พี่ฉีดโบท็อกมาแล้ว
อุ้ย
พี่ฉีดข้างบนแต่ถอกข้างล่างจะดูไม่เว้น
ว้าย อุ้ยพี่อย่ารุนแรงอย่างนี้สิคะพี่
สรรหาถาม สรรหาถามนักนะมึงเนี่ย
หนูล้อเล่น
เดี๋ยววันนี้
จ้า
เอาแบบพระเอกเลย
พระเอก
แต่วันนี้พี่จะพาไปใต้
ไปเต้
ไปใต้เลย
ไปเต้เลยนะ
ใต้เลยนะจ๊ะ
เต้เลย
เฮ้อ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 
โอ้นี่เขาไปใต้เลยวะ เออเออ
โนลาตัวใหญ่ใส่โกเต็กโนลาตัวเล็กนุ่งเฮดล็อกโนลากิกก๊อก ใส่กากมะพร้าว
ไอ้ตัวเนี้ยพอโนราแล้วอันนู้นเหมือนอุรังอุตัง
โอ้ยมึงก็อย่ามาว่าน้องกู
ชิบหายเต้นสกูหมดอารมณ์เลย
เออเออเต็มที่หนูเต็มที่
นาน้องอยู่ไหนนาน้องอยู่ไหน
บอกไปบอกไป
นา น้องอยู่เนี่ยนะน้องอยู่เนี่ยเห็น
เออ
เข้ากันแล้วเข้ากันแล้วเข้ากันแล้ว
ยัง เห็นยัง
เออเออ
เออ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ
ตาน้องอยู่ไหนตาน้องอยู่ไหน อ๋อ
บอกไปบอกไป
ตาน้องอยู่เนี่ยตาน้องอยู่เนี่ยเห็นยัง เออ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
ปากน้องอยู่ไหนปากน้องอยู่ไหน อ๋อ
ปากน้องอยู่เนี่ยปากน้องอยู่เนี่ย เห็นยังเออ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นละเห็นละ
ถามต่ำไปเรื่อยๆ
ถามไปถามไป
โอ้เต้นสักกูหมดอารมณ์เลยวะอีเนี่ย
อะไรล่ะเออลองมาสิจะได้เต้น
นมน้องอยู่ไหนนมน้องอยู่ไหน
บอกไปบอกไป
นมน้องอยู่เนี่ยนมน้องอยู่เนี่ยเห็นยัง
ใหญ่เข้าหัวมึงอีก
เห็นแล้วจ้า
เออ
โอ้โหกระแทกเต็มหน้ากูเลย
เอาเชียวเอาเชียว
ดื้อน้องอยู่ไหนดื้อน้องอยู่ไหนอ๋อ
ทำไมมันถามต่ำจังวะ ดื้อน้องอยู่เนี่ยดื้อน้องอยู่เนี่ยเห็นยัง
เห็นแล้วจ้ะเห็นแล้ว
เออ
ถามต่ำไปเรื่อยๆ
นี่มันถามต่ำจังวะ
ทองน้อยอยู่ไหนทองน้อยอยู่ไหน
ไอ้นี่ชักต่ำเว้ย
อ๋อ
บอกบอกมันไปบอกมันไป
ทองน้อยอยู่เนี่ยทองน้อยอยู่เนี่ย มึงเห็นยัง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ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 
เห็นแล้วมันเห็นแล้ว
ถามต่ำไปเรื่อยๆ
ถามเพื่อกูด้วย
แต่ท้องน้องเรียกอะไรแต่ท้องน้องเรียกอะไร อ๋อ
ตอบเลย
อยากรู้ให้แม่ไปถามแม่มึงดูสิ
หาย
นี่
เสียแม่ไปซะแล้ว
แล้วแต่มึง
ตักต่ำตักต่ำ
ไม่น่าถามเลย แม่ตอบว่าไงแม่ตอบว่าไง อ๋อ
ไม่เล็กไม่ใหญ่เท่าน้ำกว่าดี
นี่ถามนะถามนะ
สันดาน
เด็กเด็ก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
มึง
ไป
ใจเย็นค่ะ
ได้เข่าคู่เลย
พี่คะหนูแซวเล่นค่ะพี่
ใช่
หนูก็ตอบพี่ดีๆอะ
ไม่เล็กไม่ใหญ่ถ้าเท่าหน้ากูไม่เดินขนาดนี้เลยแม่มึงอะ
พี่ก็แซวเล่น
แซวเล่นนะ
จ้า
พี่ก็หยอกเล่นเหมือนกันจ้า
น้องสาวไม่เคยโดน
พี่อะ
เดี๋ยวอุ้มเลย
ผู้ชาย
อุ้มเลยนะ
จ้า
จ้า
ไปอุ้ม ตั้งหลักหนูตั้งหลักอึ๊บ ฮึบ ฮึบ
ชาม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 
อะไร
ฮะ
อ่ะ
เอางี้ มึงอุ้มไหวกูให้ห้าร้อย
ถ้ากูอุ้มไหวให้ห้าร้อย
เออ
เออ
มึงพูดเองนะ
เออ
เออเออเดี๋ยวควักให้เลย
อีกทีนึงนะ
เออ
ว้าย
โอ๊ย
ไอ้ไอ้
มึงนี่
มึงล้ม มึงล้มช้างเป็นเชือกเลยนะเนี่ย
ไอ้ช่วย
ฮะ
มึงเอาห้าร้อยของมึงไปนะ
เออ
แล้วมึงบอกเจ้าเจ้าโป๋ด้วย
ทำไม
เบิกค่าตัวกูให้มึงด้วยเลย
ทำไม
มึงนี่
คงจะอุ้มไม่ไหวแล้วล่ะ
อุ้มไปอุ้มไป
พูดไม่รักษาน้ำใจเราเลย
ขออุ้มครั้งสุดท้ายนะจ๊ะ
ครั้งสุดท้ายเลยนะ
โอ้ย
จบซะทีแรกแล้วอะ ไม่ตายแล้ว เหลือเราคู่สุดท้ายเราเป็นพี่คนโตเขาด้วยน้องๆไปหมดแล้วอ่ะ
เหลือแต่กะเลก็ลาดให้กูแล้วทีเนี้ย
บ้าเหลือแต่สวยๆซิ
จ้า อยากเป็นชู้ทุนหัวกลัวผมว่า
ไม่มีค่ะ
อยากอยู่ใกล้แก้วตากลัวแม่เห็น
แม่ก็ไม่มี
อยากจะอยู่กับนวลน้องทุกเช้าเย็น
จริงเปล่าอ่ะ
พี่อยากเป็นในเช่นผ้าอนามัย
เฮ้ย มันใกล้ไป
ก็อยากสนิทหน่อยไง
ดีใจจังค่ะจะได้ผัว ตั้งแต่เสียตัวตั้งหลายหน วันนี้ขอมีผัวเป็นตัวเป็นตน
จ้า
แต่เป็นคนที่เท่าไหร่ไม่เคยจำ
เอานิ้วตีนกูนับได้ไหม
กะจะจำคนเนี้ย
เอางี้ เราเกี่ยวแบบทันสมัยหน่อย
อะไรกัน ทันสมัยเหรอ
มิวสิก ตะตุงตวง
ทันสมัย วิตายแล้วทันสมัยจริงด้วย
แหมเต้นนี้ ดูแล้วเธอช่างหนามองตาตุงตวงตาตุงตวงมองแล้วฉันก็อยากมองตาตุงตวงตาตุงตวงสงสัยเธอมีลูกสองตาตุงตวงตาตุงตวงไม่งั้นเธอก็ดอกทองตา
จริงเปล่า ทีแรกก็ชมดีอะ ทีแรกก็ชมดีอะตอนหลังช่างไม่ค่อยดีอะ
ก็ ดีแล้วไง
ไม่ดีอะอย่างเงี้ย
ทำไมจ๊ะ
จูบแบบพระเอกนางเอกไม่ได้หรออยากอะ
อยากอุ้มแบบนั้นนะ
เอาแบบนั้นเลยอะ
อุ้มเลยนะ
อ่า
อุ้มแบบพระเอกนางเอกเลยนะ
อ่าฮะ
เอานะพร้อมนะ
พร้อมค่ะ ก็มึงมันช้า
ไป
เขาไปไหนตอนไหนกันหมดแล้ว
เอาตลักยิ้มลึกไปเลย
โอ้โห อืดอาด
เอาอีกสักอุ้มไหม
ไม่อ้อมแล้ว เนอะ เห็นไหม
หมด
ช้า
ของกู
มอง
เอาแล้ว
ไม่ต้องหรอก
ไม่เอา ไงเล่นอย่างนี้ไง
ทำไมอ่ะ
ผมไม่เคยได้อะไรเลยเนี่ย
นู่น
ไม่ได้อะไรนี่เป็นยังไงหมายความว่ายังไง
เอ็งดูนู่น
โน่น
อ้าว
เห็นไหม
หนักไปหน่อย
เมื่อกี้
เห็นไหม
เมื่อกี้พระเอกเกี้ยวปุ๊บ
อ๋อ
อุ้มกันหาย
ใช่
อุ้มกันหายไป
ขอเคลียร์เลยมึง
เดี๋ยว
ดูสินะพี่
อ่ะ ขอเคลียร์
ยังไม่ทันทำอะไรเลยอย่าโมเอาโมเอามัน
เดี๋ยว โอ้โห
อ้าวก็ตัวเองทำช้า
พูดอะไรของมันน่ะ
อยากได้แบบนี้มั่งอะ
อยากได้แบบนี้บ้าง
เมื่อกี้พอผมเกี้ยวปุ๊บจะอุ้มอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
อ่ะ
ออกมาทำไม
อ้าวพี่แสดงว่าหัวสมองพี่เนี่ยมันไม่ทันเด็กแล้วเด็กเขาเกี้ยวอุ้มหายอุ้มหายไปแล้ว
เมื่อกี้หนูอุ้มแล้วก็
ใช่
หายไป
ครับ
อ่า
ไปทำอะไรพี่ไม่รู้
ครับ
ใช่
น้องตั้มอุ้มไปปุ๊บ
อ่าฮะ
หายไปไปทำอะไรพี่ก็ไม่รู้
ครับ
อ่า
แต่พี่จะอุ้มมั่งพี่จะ
ทำไม ก็บอกแล้วไงว่าหัวสมองพี่เนี่ยมันไม่ทันเด็ก
ไม่มีก็ได้กูตัดทิ้งเถอะ
พี่ยอมเด็กเธอ
บอกแล้วมึงมันช้า
นี่แม่นาง
เออ
ทำไมเหรอคะ
ตั้งแต่ได้พบหน้าแม่นางแม่นางมีชื่อว่าอะไรกันหรอ
ชื่อวนิสาค่ะ
นิสารูปก็งามนามก็เพราะ พี่คนนี้มีชื่อว่าอนุชิต เดินทางออกมาจากบ้านต้องการหางานหางานทำ นิสามีที่ไหนแนะนำพี่บ้างหรือเปล่า
ต้องการหางานเหรอคะ พอดีพวกฉันสามคนเนี่ยเดินผ่านมาในเมือง
ใช่
อยากจะให้พี่อนุชิตเนี่ยลองเข้าไปหางานในเมืองดูนะคะ
หางานในเมือง
จ้า
แสดงว่าในเมืองเนี่ยเขามีงานการให้พี่สมัครใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
เอาอย่างนี้แล้วกันนิสานิสาไปกับพี่หรือเปล่า
ไม่ไปหรอกค่ะเดี๋ยวนิสาจะรออยู่นี่นะ
นิสารออยู่นี่นะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่จะรีบกลับมาหานิสา
อย่าไปมีใครก่อนนะ
ถ้าพี่มีโอกาสพี่สัญญาพี่จะไม่มีใคร
เมียรออยู่นี่นะ
เดี๋ยวมา
พี่ไปหางานก่อนนะ
รักเธอคนเดียวพี่จะรีบมาหลงรักการดาแม่คนดีความรักไม่นายจากใจพี่
ดูพี่อนุชิตด้วยนะ
แล้วจะมาแล้วจะมา
เสร็จงานครั้งนี้พี่จะรีบมา
อย่าแอบไปมีใครก่อนนะ
นี่ขนาดยังไม่ได้กันนะเนี่ย
ยังเลย
ไม่ได้เลยอ่ะ
พี่นี่เป็นชายบูชารักจะขอสมัครรักนวลน้องทั้งห่วงทั้งห่วงไม่ร่วงทอง
ไปนะ
พอพี่หมายปองทุกคืนวัน
ตามแตะ
พี่สัญญาพี่จะรีบกลับมาหาเธอนะนิสา
ไปก่อนนะจ๊ะ
ไปเถอะ
ถวายพระโคมพระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ
พรใดประเสริฐเป็นของท่านเถิด
ขอพระทัยพระองค์ท่าน
ท่านหานณรงค์
พระเจ้าค่ะ
ไอ้ชาม
ฮะ
ไปเคลียร์พื้นที่เลย
ไปเคลียร์สิมึงอ่ะ
ที่นี่นะที่เขารับสมัครทหาร
ใช่สิ
เออ
เดี๋ยวมึงดูกูเนี่ยเป็นตัวอย่าง
ขอเดชะพระองค์ท่าน
ว่าอย่างไร
เสียงไอ้อาโวยวายนอกประตูเมืองคล้ายๆเสียงหมาจะมาเห่าหน้าประตูเมืองกล้าของพ่อไปดูพระเจ้าค่ะ
ข้าอนุญาต
ที่นี่เขามีหมาด้วยที่ไหนวะ
ขอพระทัยพระองค์ท่าน
เดี๋ยวดูกูเนี่ยเป็นตัวอย่างเดี๋ยวกูจะทำให้พวกมึงเห็นเอง
ดูเอาไว้พี่
เฮ้ย
เอ้าไอ้ช้ำ
อ้าวเฮียหาร
เฮ้ย
ทำไมครับ
กูหานรงค์
เมื่อก่อนหารนั่นลงเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วครับ
ทำไม
ตัดขาดจากกันแล้ว
อ๋อ หัวสูงคอแข็ง
ครับ
ไอ้ช้ำ
ทำไมครับ
มึงไปโดนอะไรมาวะ
อ๋อผมมาระหว่างทางผมพกห่อข้าวมากินครับ
กลัวจะอด
ครับ
ไอ้ช้ำเอ้ย
ทำไมครับ
มึงมาที่นี่มาทำอะไร
มาสมัครทหารครับ
อยากเป็นทหาร
อยากเป็นทหาร
เป็นเรื่องของชาติ
ครับผม
ไอ้ช้ำ การเข้าไป ในพระราชวัง
ครับ
ขึ้นเฝ้าพระองค์ท่าน
ทำไมอ่ะ
มึงรู้หรือเปล่ากฎระเบียบมีอะไรบ้าง
ไม่รู้เลยครับ
โอ้โหมึงไม่เคยเรียนมาเลย
ไม่เคยเลยครับ
เขาต้องเอาเสื้อใส่ในกางเกง
เสื้อใส่ในกางเกง
เออ
โอ้โหถ้าบอกอย่างนี้ผมพอจะเข้าใจ
มันจะรู้ไหมเนี่ย
ตายแล้วกู
ครับ
มันไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยไอ้ช้ำ
โง่จริงๆแม่ช้ำ
เรียบร้อยแล้วครับท่านหาร
โถ่เอ้ย ไอ้ช้ำ
ครับ
ไม่ใช่อย่างนี้
ยังไงล่ะครับ
เอาเสื้อใส่ในกางเกงในกูหมายความว่าเอาชายเสื้อใส่ในกางเกง
แล้วทำไมไม่บอกให้ ครบล่ะครับบอกสักทีเดียวให้มันรู้เรื่อง
ช้ำเว้ย
เออครับ
เข้าไปครั้งนี้
ครับผม
กูนั่งตรงไหนนั่งข้างหลังกู
นั่งตรงไหนนั่งข้างหลัง
เออ
ถ้าบอกอย่างนี้พอจะเข้าใจครับพอจะรู้เรื่อง
ถวายพระโคมพระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย
เจอเอา
เอ้ย ไอ้ช้ำ
ครับ
มึงทำอะไรเนี่ย
นั่งข้างหลังครับ
เฮ้ย
อ้าวอะไรนักหนาเนี่ยฮะ
ไม่ใช่นั่งอย่างนี้
แล้วนั่งยังไงแล้ว
ก็นั่งข้างหลังหมายความว่านั่งถัดไปเนี่ย
เออมึงก็บอกว่าถัดมาถัดมาเนี่ย
เถียงเข้ามาตบฟาก
ตกฟ้าขาหักซิ
แน่
เออ
ไปนั่งมึนขุนนะมึงเนี่ย
ว่าอย่างไร
มากับใครมั่ง
ไม่เล่น มากับเพื่อนอีกสองคนครับ
ไอ้ช้ำมานี่
มาเป็นสองคน
มึงนี่
ครับ
ไอการเข้ารั้วเข้าวังมึงต้องถามกูนี่
ทำไมพี่
พ่อกูได้ตายคาประตูรั้ววังเลย
เป็นทหารภายในวังมา
ป่าไปขโมยของกับพวกหญิงซะตายห่าไปแล้ว
พี่ไม่น่าคุยเลยเนี่ยไปโตกว่านะลองเข้าไปสิ
แล้วยกยอบพมอบคว้า
เขาหมอบคว่ำไปแล้ว เป็นไง
ไปดู
ขอเดชะ ก็บอกให้นามว่าช่วยถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เจริญสุข
ช่วย
โอ้ย
ถ้าวิ่งไม่ทันนี่หงายท้องเลยนะ
ยอดเพื่อน ก็บอกมาในครั้งนี้มากันสองคนพระเจ้าค่ะ
ไอ้จำ
มืออยู่นี่
อยู่นี่สิ
มือจับผิดเรื่อยเลย
กูบอกแล้วคนนี้ไม่
อยากจะเป็นทหารพระเจ้าค่ะเลย
ไอ้ชามมา
ธรรมดา
มาสมัครทหารพระเจ้าค่ะ
นี่ดิมึงอะครับ
โอ้นานๆเจอที
เอา
ครับผม
รูปร่างดีขึ้น
ผมคนนี้เรา
ไอ้ช้าง
รูปร่างหล่อขึ้น
เขาโตมา
ฉลาดขึ้น
ครับ
เอ้ย
ก่อน
ฉลาดด้วย
อ้าวเฮ้ย
ใครกันด้วยช่วยกูได้
ใครก็ได้ช่วยกูด้วยมึงนี่เนาะโอ้ย แหม หลังอ่อนซะเหลือเกิน
ขาตึงยันหูเลย
ขาตึงยังไงแล้วยันหัวนะ มึงนี่ไม่ได้เรื่องเดี๋ยวกูเอง
มึงจัดการสิ
เกล้ากระหม่อมไอ้ฉ่ำถวายบังคมพระองค์ท่านพระเจ้าค่ะขอให้พระองค์ท่านหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดรถหมดบ้านหมดนาหมดไร่สร้อยแหวนกำไลนาฬิกาข้อมือเอาไปจำนำให้หมดเลยพระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย แค่นี้กูก็จะไม่มีใส่อยู่แล้ว
แค่นี้ก็ไม่เหลือแล้วเหรอพระองค์
เออ นี่เจ้า มากันกี่คนเนี่ย
มากันสามคนพระเจ้าค่ะ
จะมาสมัครเป็นทหารเหรอ
พระเจ้าค่ะ
หน่วยก้านก็พอจะใช้ได้แต่การสมัครเป็นทหารในครั้งนี้ข้าตั้งการประลองขึ้นมาผู้ใดที่อยากจะเป็นทหารรับใช้ใต้เบื้องยุคลบาทของข้าต้องประลองฝีมือให้ข้าได้เห็นในฝีมือและหน่วยก้านของพวกเจ้าทุกคน ผู้ที่จะประลองกับพวกเจ้าหรือผู้ที่เป็นตัวยืน รู้จักกันไว้ซะ
ใครพะยะค่ะ
หานรงค์ผู้นี้
เฮียหารเนี่ยนะ
เฮียหาร
เฮ้ย
กูหานรงค์
ไอ
พูด
หานรงค์
ตัวนี้ไม่มีจระเข้ปนเลยนะเนี่ย
พูดให้มันดีๆ
ทำไมวะ
เหี้ยล้วน
ไป
ถ้ายืนยัน
เดี๋ยวเก้ากระหม่อม ขอประลองเป็นคนแรกเลยพระองค์
เราอนุญาต
ขอประทานอภัยพระเจ้าพระองค์ท่าน
ดูที่มึงจะสู้เขาได้หรือ
มา
มา
เปล่า
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ทำไม
มีดไม่เอามีดไม่ใช้เลย
ไม่ถนัด
มือเปล่าๆหมัดเปล่า
อ๋อ มึงแน่ใจนะ
ๆแน่ใจ
กูนักมวยเก่า
กูก็นักเลงเหมือนกันนะ
มา เป็นยังไง
โอ๊ยไปไหนวะน่ะ
อ้าว
จุกจุก
ไปไหนเลยเฮ้ย
ไอ้ช้ำ
ไปไหนวะน่ะ
ตายไปแล้วเฮ้ย
ไม่ตายครับไม่ตายครับ อุ้ยจุก
มันมันเป็นอะไรพี่
เป็นไงบ้างไอ้ชาม
จุกนี่ ถามได้
ไอ้ช้ำ
ครับ
อะไรของมึงเนี่ย
เอฟเฟกต์ครับเลือด
เลือด
ครับ
อย่างนี้เลือด
เลือดครับ
โดนต่อยปุ๊บเอฟเฟกต์ออก
ครับ
กูอยากโดนต่อยมั่ง
อยากโดนมั่ง
เออ
ได้สิครับ
ต่อยแรงๆเลย
ได้เลยครับ
กูอยากมีเลือดเยอะๆ
จัดให้
ไอ้ชาม ไปแล้วชาม
ไอ้ชำมึงจะสู้ได้หรือเปล่าเนี่ย
มึงไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง ทางเนี้ยกูเอาไว้อยู่แล้ว โอ้โหมาเป็นสายฝนเลย
ไม่ได้แปรงฟันด้วย
เดี๋ยวเจอกู พร้อมยังครับ
เข้าตากูเลย
มึงเล่นอะไรเนี่ย
โล่ครับ
โล
ครับ เมื่อก่อนมันเป็นรองเท้า
และตอนนี้
ตอนนี้กลับใจเป็นผ้าลบหน้าแล้วครับ
เฮ้ยเดี๋ยว มันกลับใจได้
ครับผม
เป็นผ้าลบหน้า
ครับแต่
เดี๋ยวก่อน
แต่ตอนนี้มันจะกลับใจไปเป็นรองเท้าอีกแล้ว
ช้าก่อนให้ทำ
มันจะไม่เอาอีกแล้วครับ
อย่าขัดขืนซอรถเขาขอร้องมา
กูไม่เคยเห็นซอรถเขาพูดสักคำเลยครับ
ออกช่องสี่ศูนย์ห้าศูนย์ครั้งนี้ ขนาดรองเท้ายังกลับใจเป็นผ้าลบหน้าได้
ครับ
เขาสั่งให้กูเล่นกับมึง
ใครสั่งครับ
เอาซอรถเขาออกมุกเอง
บอกซอ
มันยังกลับใจเป็นผ้าลบหน้าได้
บอกซ้อมมาโดนอย่างกูไหม
มึงรู้อะไรหรือเปล่า
ทำไมครับ
ผ้าลบหน้าอย่างเดียวไม่พอ
ครับ
อะไรนะ
ฮะ
อ๋ออยากเป็นแปรงสีฟัน เดี๋ยว
ขอโทษครับผมแปลงแล้วครับ
ซอรถยืนดูอยู่นะมึงเห็นไหม มึงต้องเล่นในสมบทบาท
บอกซ้อด้วย
ทำไม
มันไม่มียาสีฟันเลย
ฮะ
ไม่มียาสีฟัน
มึงรู้ได้ยังไง
เป็นแปลงไม่ได้
มีเดี๋ยวกูถ่าย
นี่ยังขยันซะเกิน
อาปาก เพื่อซอรถทำได้ไหม
ไม่ได้
ทำได้ไหม
ได้ครับ
อาปาก
วิ เล่นจริงเลยนะไอ้ตั๊ก
ไปไปเล่น
นาวไม่เอาซะแล้ว
ไอ้ช้ำ มานี่มึงอะ
กูนึกว่าเป็นลูกอมได้ด้วยนะ
มึงไม่
มี
ลองไหมเล่า
ได้เรื่องเลยว่ะ
คนต่อไปหรือเปล่า
ไอ้ช่วย
พี่ลองจัดการดูสิ
ครับผม
ผลต่อไปคือมึง
ดูสิว่าจะได้เป็นทหารไหมเนี่ยวันเนี้ย
คนนี้หน่วยก้านท่าทางจะดี
นี่ดูการลำดูการลำ
แม่
อ้าว
เรียนมาจากกรมปศุสัตว์เลยเนี่ย
เดี๋ยวมันมึงแล้วมึง รู้ทันจังมึงอ่ะ
ตัวนี้กรมปศุสัตว์เลยใช่ไหม
เออ ภาพ slow motion โอ้โหฟันกันน่ากลัว เสียวเหลือเกิน
อืม
ดู ไอ้นี่ปากสั่น
โอ้ย เฮ้ย หายใจหมดเลย
หายใจก็ตายเดียว
มึงจะทำอะไรเนี่ย
กายหูหลุดเลยอะ
มึงเอาให้ผ่านๆก็พอแล้ว
ก็ผ่านแล้วเนี่ย
ผ่านค่อยๆก็พอแล้ว
ไม่รู้
ถ้าหัวขาดทำไงแล้ว
เอาก็จมูกหายใจได้มั้ง
เอาไหม เอาแค่ผ่านๆ
เอาผ่านนะสิ
เอาอีกครั้ง
จะสู้กันแบบไหนวะเนี่ย
แบบภาพ slow motion ไอ้นี่จบจาก กรมปศุสัตว์ไอ้นั่นจาก
ว่ารูปร่างอย่างเงี้ยนะกรมราชทัณฑ์ดีกว่า
กรมราชทัณฑ์นี่อะไรวะ
คุกอะสิ
งาน
ทำไมพี่แจ๊ค
เอาอะไรนะพี่
เล่นอะไรเนี่ย
ก็เลยลิเกไง
ไม่ใช่เล่นเลยรองเท้างั้นไม่เอา
อะไรพี่
มันต่ำ
มันต่ำตรงไหนซอรถเขาใส่ขึ้นเครื่องบินมาแล้ว
ตีนเนี่ยนะ
เออ
เขาใส่เครื่องบิน
ถูกต้องใส่ถุงน่องเครื่องบินมาแล้ว
เหรอ
เออ
เอาใหม่ เอาผ่านๆนะ
ได้พี่ขอน้องจัดให้
อันนี้หัวนะ ครับผม
เอาอีกรอบหนึ่งไวๆ
มันสู้กันทำให้กูน่ารำคาญพวกมันมาก
ดูสู้กันแล้วกูโมโหเหลือเกิน
โอ้ โอ้ สองตีนคู่เลย
อะไรกันแล้วเนี่ย
เล่นสองตีเลยอะ
อ้าวเล่นตีนเดียวมันจะหาไหมแล้ว
สู้เขาได้หรือเปล่านะพี่
เดี๋ยวมึงเจอน้องกูเนี่ย
ไม่ได้เรื่อง
ขอโทษด้วยครับเจ้านายหานรงค์
จัดการเลยหนู
ผมมาในครั้งนี้ผมก็ต้องการเป็นทหารเช่นเดียวกัน
อานุชิต
หืมเหม็นด้วยเนี่ย
กูขอเตือนไว้อย่างหนึ่ง ว่าการที่จะโค่นกูได้ มึงต้องเก่ง
เก่งนิดเดียวมันไม่พอหรอกสำหรับเจ้านายอะ สำหรับเจ้านายนะแค่นี้พอเข้ามา
ฝันได้ฝันแทงได้แทงไอ้หนู เผื่อด้วย
อย่าออมมือเว้ย แพ้เลย
แพ้ซะแล้ว
สุดยอดเว้ย
เจ้ามีฝีมือมาก
ขอพระทัยพะยะค่ะ
หานแพ้แล้วหาน
ว่าอย่างไร
ขอเดชะพระองค์ท่าน
ว่าอย่างไร
ก้าวกระหม่อมหานรงค์ รู้สึกปวดหัวตัวร้อนไม่ได้พักไม่ได้ผ่อน
พอแม่งแรงน้อยกินไม่ได้นอนไม่หลับก็ตายก็ตับตับพิการหาไม่ย่อยลิ้นก่อยไม่รู้รสท้องอืดมีกรดตกในกระเพาะ
น่าจะตายตั้งแต่โรคแรกแล้วนะ
คงจะยืนอยู่ตรงนี้ไม่ไหว ก้าวกระหม่อมขอตัวไปรักษาพยาบาลก่อนพระเจ้าค่ะ
นั่นแหละ
สะบัดงวงด้วย
ปล่อยเขาเถอะเขาเป็นคนอย่างนี้
อาฆาตมัดร้าย
พะยะค่ะฝ่าพระบาท
แหละ เจ้าชื่ออะไรนะ
กระหม่อมผู้นี้มีนามว่าอนุชิตพะยะค่ะ
ก็หม่อมช่วยพระเจ้าค่ะ
ก็กระหม่อมฉ่ำพระเจ้าค่ะ
ทั้งสามคนแลมีฝีมือและหน่วยก้านดี
เจ้าค่ะ
ข้าจะขอรับเจ้าทั้งสามคนนั้น ไว้เป็นทหารอยู่ใต้อานัตของข้า
ขอบพระทัยพระเจ้าพงษ์
ก็กระหม่อมขอพระทัยฝ่าบาทเป็นอย่างสูงพะยะค่ะ
พรุ่งนี้สามโมงเช้า เดินทางมาขึ้นเฝ้าเราหน้าหน้าท้องพระโรง ข้าจะมอบยศและตำแหน่งให้กับพวกเจ้าทั้งสามคน
ขอให้ฝ่าบาทเดินทางเชิญเสด็จเถิดพะยะค่ะ
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
ได้เป็นทหารแล้วเว้ย
ไปเถิด เราก็ขึ้นเฝ้าพรุ่งนี้สามโมงเช้า
ฮะ
เออ
เจ้านี่ต้องขึ้นเฝ้าด้วย
ขึ้นเฝ้าสิ
โอเคพรุ่งนี้เช้าสามโมงเช้า
ได้เป็นทหารแล้วพวกเรา
ตัวเราขอประคุณเอ่ยที่กรุณา พระจอมพงษ์ทรงเมตตาเอ่ยกับตัวผม ให้เถิดเราอะ เราทั้งสามคนได้เป็นทหารแผ่นเมืองแล้ว
ไปโลก